นี้เผื่อวันตังหน้านะครับ ฟังบ่ผิดนะครับ ทำคลิปนะครับ ทุกวันนี้นะครับ บ่ว่าจะเป๋นคลิปสั้น คลิปยาว ภาพนิ่ง ลงสตอรี่ หรือว่าจะเป๋นไลฟ์สดนะครับ ทุกท่านทำหื้อครบๆ ในลูกเล่นแพลตฟอร์มของเฟซบุ๊กนะครับ ตั๋วนี้เฮาต้องทำหื้อครบลูกเล่นของเขานะครับ หื้อมันครบทุกองค์ประกอบนะครับ ในวันวันนึ่งนะครับ และทำความเข้าใจ๋นะครับ ระบบหื้อมันมากขึ้นนะครับ รู้เขารู้เรา หื้อมันตรงระบบ ตรงล็อก ตรงเป้านะครับ ถ้าเฮาเข้าใจ๋ก๋านทำคลิปนะครับ ทำอย่างมีความสุขนะครับ บ่ต้องเคร่งเครียดนะครับ ก๋านทำคลิปนะครับ ทำไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ เนาะ ทำแบบหื้อมีความสุข หาคอนเทนต์แปลกๆ ใหม่ๆ ตี้มันบ่ซ้ำใผนะครับ บ่ต้องไปเลียนแบบใผ บางทีนะครับ ยิ่งคอนเทนต์เฮาดีนะครับ ตี้เป๋นกระแส หรือว่าจะเป๋นดนตรี ลูกเล่น ด้านบันเทิงนะครับ ตี้มีหื้อเสียงหัวเราะนะครับ ตั๋วนี้เฮาก็นะครับ จะทำหื้อกระแสดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ตั๋วนี้ คลิปยาวนะครับ 3 ถึง 5 นาที ตี้เฮาลงไปเนาะ เฮาต้องทำหื้อมันครบนะครับ บ่ว่าจะเป๋นวันละหนึ่งคลิปนะครับ คลิปยาว หรือว่าไลฟ์สดนะครับ ถ้ามีเวลาเฮาก็ลองไลฟ์สดผ่อนะครับ ไลฟ์สดวันละครั้งนะครับ หรือว่าช่วงเวลาตี้มีโอกาสนะครับ จะเป๋นก๋านเปิดค่าก๋านมองเห็นหื้อกับช่องของเฮาได้ดียิ่งขึ้นนะครับ หรือว่าเฮาทำนะครับ ผิดกฎผิดระเบียบเนาะ ตั๋วนี้เฮาออกมาไลฟ์สดจ้วยเหลือนะครับ อันนี้ก็ทำหื้อช่องของเฮาดีขึ้นนะครับ ก๋านทำคลิปสั้นนะครับเนาะ ภายในบ่กี่วิเนาะ 4-5 วิ 10 วิ 15 วินะครับ อันนั้นก็ทำหื้อมันมีจังหวะนะครับ ทำหื้อเนื้อหากระชับฉับไวนะครับ ทำหื้อสรุปได้แบบง่ายๆ สั้นๆ หื้อเข้าใจ๋ดีนะครับ ตั๋วนี้ก็จะเป๋นคลิปสั้นคลิปเรียวนะครับ หรือว่าจะเป๋นภาพนิ่ง เฮาไปแอ่วไปเที่ยวตรงนั้นตรงนี้ เฮาก็โพสต์ลงนะครับ ความสวยงามของวิวบรรยากาศใหม่ๆ อันนั้นก็ถือเป๋นข้อต่างๆ นะครับ ในแง่ทางต่างๆ ตี้จะเอามาลงในแต่ละวันของแพลตฟอร์มเฟซบุ๊กนะครับ ตั๋วนี้เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อทุกท่านผ่านไปด้วยดีนะครับ สวัสดีครับ